รักแท้จะมากี่โมงนะคะ เรามาดูกัน อุ้ย หนึ่งถ้วย จบเลยไหม จบเลยไหม หนึ่งถ้วยนี่จบเลยนะเนี่ย รักแท้เลย รักแท้นะ อาจจะหนึ่งชั่วโมง หนึ่งวัน หนึ่งเดือนนะ หรือสัปดาห์แรกของเดือนนะคะ หรือหนึ่งปีช้าสุดนะคะ รักแท้มาแน่ๆเลยนะคะ ของคนใน Random นี้นะ มาแล้วจะเป็นยังไงต่อไป โอ้โห แปดไม้เท้าอ่ะ จะมาอย่างรวดเร็วด้วยนะคะเนี่ยมาแบบมี passion มีความเสน่หา พุ่งเข้ามาหาคุณด้วยความรักนะ เสน่หาในตัวคุณอย่างรุนแรงด้วยนะคะเนี่ย ว้าว ทั้งรักทั้งหลงเลยล่ะค่ะ หกเหรียญ เป็นคนที่ใจดีใจบุญด้วยนะคะเนี่ย รักแท้ของคุณเนี่ย